สวัสดีค่ะ พบกับทัวร์ชิมอาหารริมทาง ทัวร์ on street food กับคุณโสนะคะ วันนี้แนะนำนะคะ แนะนำเมนูทางภาคเหนือนะคะ นั่นก็คือ แอปกุ้งค่ะ พูดง่ายๆนะคะ แอปกุ้งก็คือห่อหมกกุ้งแบบไม่มีกะทินั่นเองค่ะ มาดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ วิธีการทำแอบกุ้งนะคะ นั่นก็คือใช้กุ้งฝอยนะคะ กุ้งน้ำจืดนี่เองค่ะนะคะ อาจจะรวมกับปลาซิวตัวเล็กๆบ้างก็ได้นะคะนะคะส่วนน้ำพริกนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพริกสดนะคะ จะเป็นพริกชี้ฟ้าหรือพริกยาวก็ได้นะคะ แล้วแต่เทคนิคแต่ที่เขาใช้แล้วมันอร่อยนั่นก็คือพริก พริกชี้ฟ้านะคะ นอกจากนี้ยังมีมะเขือเทศด้วยค่ะ แล้วก็จะมี ตะไคร้นะคะ แล้วก็มี ขมิ้นนะคะ แล้วก็มีหอมกระเทียม แล้วก็มีผักชีต้นหอมหั่นฝอยลงไปนะคะ ก็ปรุงรสด้วยซอสน้ำปลาว่าไปนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ปรุงรสเข้าไปนะคะ เราจะไม่ใช้กะปิ เราจะไม่ใช้ปลาร้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ เหล่านี้ก็โคลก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 กันไปพอแหลกนะคะ ไม่ถึงกับละเอียดมากนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปคลุกกับกุ้งฝอยแล้วก็ปลาซิวที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะคะ ต่อจากนั้นก็นำมาแบ่งห่อใบตองนะคะ อย่างที่พี่เขาห่อเมื่อสักครู่นี้นะคะ ห่อใบตองดังนี้แหละค่ะ อย่างที่เห็นนี่นะคะ เนี่ยเป็นเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วก็ใช้เข็มกลัดแล้วก็กลัดกลัดกลัดกันเข้าไปนะคะ เป็นแอบแอบเขาเรียกว่าแอบค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าแอบนะคะ นี่นี่แอบ <laughs> นี่นะคะ เป็นแอบกุ้งแอบ ปลานะคะ ปลาที่ใช้นะอีกอย่างหนึ่งก็จะมีแอบหมูด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อปลา ปลานิลนะคะ ก็จะมีแอบปลานิลด้วยนะคะ นี่ปิ้งเข้าไปค่ะ เผาเข้าไปกลิ่นหอมฉุยเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าก็จะมากันตรึมนะคะ ขายอยู่ที่ปากทางเข้าตลาดคลองถมอำเภอสองนะคะ ขานี้นะคะ เจ้านี้นะคะ เป็นเจ้าที่ขายดีนะคะ ขายประจำค้าประจำอยู่ที่นี่กันเลยค่ะ เอากัน และก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีแอบออกอนะคะคำว่าออกอนั่นก็คือสมองหมูนั่นเองล่ะค่ะ มาเคยกินนะคะ อร่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองดูอาชีพนะคะ ในช่วงโควิดนี้นะคะ ก็แนะนำอาชีพนี้เลยค่ะ แอปปลาค่ะ แอปกุ้งค่ะ แอปหมูค่ะ ทำกันง่ายๆสบาย แต่ขอให้มันรสชาติโอ้โห อร่อยเด็ดสนิทญาติรับรองค่ะ ลูกค้าตรึมแน่นอนค่ะ และนี่ที่เห็นเป็นห่อสูงๆขึ้นมานี่นะคะ ก็เรียกว่าเป็นแหนมนะคะ แหนมห่อหมกค่ะ ห่อหมกแหนมค่ะ <laughs> จะเรียกยังไงดีนะคะ ห่อหมกแหนมค่ะ อร่อยนะคะ ใครที่อยู่แถวนั้นนะคะ เรียกว่าลำลายหกกันไปเป็นแถวกันก็แล้วกันละค่ะ นี่มาดูหน้าตากันแบบใกล้ๆกันเลยนี่ค่ะปลานิลค่ะ อันนี้กุ้งแอบแอบกุ้งนั่นเองนะคะ หรือห่อหมกกุ้งไร้มันนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ แคลเซียมนี่โอ้โหเพียบเลยนะคะ รับว่ารับรองว่ารสชาตินี่ก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับการปิ้งย่างนะคะ เราก็ใช้เตาถ่านนะคะ ใช้เตาถ่านนะที่ไม่แรงมากนักนะคะ เนื่องจากว่าถ้าแรงเกินไปนะ ก็ทำให้ใบตองไม่เกรียมนะคะ แล้วก็ด้านในไม่สุกนั่นเองค่ะ นะคะ พอตองใบตองสุกแล้วนะคะ มีไหม้นิดหน่อยนะคะ เกรียมนิดนิดนึงนะคะ ก็ถือว่าข้างในก็สุกแล้วนะคะ ก็หยิบออกมาวางขายได้แบบนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะก็แนะนำหน้าตาเจ้าของร้านกันนิดนึงนะคะ ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ที่ปากทางเข้า ตลาดคลองถมอำเภอสองของเรานะคะ นี่ค่ะ แอปปลาค่ะ เห็นไหมคะ น่าสนใจไหมคะ ใครที่สนใจก็ลองไปทำดูนะคะ ใส่สูตรตามที่ว่าหรือจะมีสูตรเด็ดๆ ใครจะใช้เทคนิคอะไรก็ลองใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ก็ลองปิ้งย่างกันออกมาดู ออกมาชิมกันดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะออกไปจำหน่ายนะคะ อาค่ะยี่สิบบาท ยี่สิบบาทค่ะทุกอย่าง ยี่สิบบาทนะคะ เร่ๆกันเข้ามานะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะคะ มาชมกันก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการอุดหนุนนะคะ คุณพี่ค่ะ ค่ะก็นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังสามารถนำใบบอนใบเผือกนะคะ มาทำเป็นแอปได้อีกด้วยนะคะ ก่อนลองดูค่ะ
ครับผมอาหารพื้นเมืองครับ
อ๋อ อาทิตย์หน้าเหมือนเดิม
ครับที่หน้าเหมือนเดิม
จะ
อาหารพื้นเมืองนะก็มี
แล้วฮะเขาในขายม่วนเนาะตลอดเลยจะก็จะ
ครับผม
เอาไปตลาดอื่นก็ตอนนี้
ไปครับผม
เสาลงลงกวางอยู่
อ๋อ ไปตลาดอื่นล่องกวางเลย
ครับ
เสาลงลงกวางวันพุธลงสูงเม่น
อ๋อ
มาโกวันพฤหัสครับ
มากโฟวันพฤหัสอืมเออมากโฟเนาะ
จ้า
วันพุธคนรับไป
ค่ะ อยากจะให้เสนอแนะให้ไป ดูอาชีพอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ใครที่ถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดสั่นกระดิ่งนะคะ แล้วก็กรุณาช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เจ้า
มาด้วยกันก็แยกกันน่ะ
<laughs>